สิงหาเมืองย่าโมสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ FC ทุกท่าน พามาดู PC 70 รุ่น 8 ครับ ทีมงานชาติ เจริญทรัพย์วันนี้ลอกนาพี่น้อง นิรันดร์สวัสดีครับ โอ้ได้เวลาจวดบ่อสิงหา5 โมงครับ5 โมงเย็นนะพี่น้อง เอาอีกสักหน่อยครับอีกจักหน่อยครับ เอาอีกจักหน่อยครับ ตอนนี้ลอกนาอยู่ครับพี่น้อง โหลอซิ่งมหาสารคามสวัสดีครับ ลอกนาปากบอเสร็จก็ย้ายมาอีกครับ เดี๋ยวรอดำครับสักครู่ครับ5 โมงแล้ว โอ้ยังครับยัง <laughs> แม่ตะเวนยังไม่ตกดินนะพี่น้องนะ เอาอีกจักหน่อย แม่กำลังมวน เดินมาตั้งลำใหม่น้องนะ ได้100 เที่ยวครับวันนี้100 เที่ยวครับ นี่ขับโดยจันกบนะครับ ยังไม่เลิกงานครับพี่น้อง ได้100 เที่ยวเดี๋ยวจวดครับ เดี๋ยวมันแรงจังจวดนะพี่น้องเลย ช่วงนี้เฮ็ดเวียกก่อน โอ้ อาเก่งสวัสดีครับ รอรถดำพี่น้องนี่ เดี๋ยวลอกนา <laughs> พักถอนบ่ โอ้ถอนกันบ่ เดี๋ยวยังมันแรงก่อน เดี๋ยวพระอาทิตย์ตกดินก่อนนะ เอาอีกคนละ2 เที่ยวกัน คนละ2 เที่ยวยังหยุดพี่น้อง โอ้เมื่อกี้นี่จะ ก็ PC 70 รุ่น 8 นะครับ 65 แรงม้าพี่น้องนะครับ ใช้เครื่อง Komatsu 4 สูบ ตอนนี้วัดรอบอยู่ที่ 1,950 รอบต่อนาทีครับ อายุอานาม 2 ปีพี่น้องนะ ถอยมาได้ 2 ปีครับนี่ พามาดูบุ้งกีก่อน เอ๊ะตรงนี้ ดูได้ไหมชัดไหมครับพี่น้องชัดไหม ชัดนะ เดี๋ยวไลฟ์สดสักครึ่งชั่วโมง สุเมธสวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ จะได้เวลาจวดแล้วเนาะ เดี๋ยวให้ดูปุงกีนะ ดูปุงกีใหญ่ไหม บ่ใหญ่ดอกพี่น้อง โอ้ขอบคุณหลายอ่ะ อันหกล้อซิ่งสารคาม เดี๋ยวว่าสิไปสารคามอยู่ครับ เดี๋ยวสิไปยามจักหน่อย นะครับ เดี๋ยวจะไปอันพยักอยู่เด้อ หกล้อดำซิ่งอยู่แถวใดล่ะสารคามอยู่แถวใดอำเภอใดล่ะ นี่นะครับ เอ๊ดำหายไปเลย โอ้ตะวัน ยังไม่ตกดิน เราจะไม่เลิกนะพี่น้องเดี๋ยวให้ดูตะวันก่อน ดูพระอาทิตย์นะพี่น้องนะ โน่นครับพระอาทิตย์ นั่นครับพระอาทิตย์อยู่ในสวนยางนะ ยังไม่ตกดินนะพี่น้องนะ นั่นครับพระอาทิตย์ส่องมาเลย นี่ครับลอกนา โอ้ ชื่ออะไรเนาะ ยู โย โยดรักเหรออ่านว่าอะไร <laughs> นะครับ โอ้ยูอันโกซุมดิ โอ้เอกภพ โอ้ FC ขอบคุณครับ โกสุมพิสัยบ่ โอ้โกสุมเมืองลิงนะแม่นบ่ โกสุมแถวถาคอนย่างบ่ ว่ากันไปเดี๋ยวสารคามเนี่ยผม ไปเรียนอยู่หันเด้ไปเรียนสารคามเด้ ชาติ เจริญทรัพย์ไปเรียนสารคามเด้ จบจากสารคามเนี่ยครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวคุยกันนะครับ เอ๊ะดำไม่มาสักที
จำกายอ่านทุกตัวรอเลย ไทยออก
มาแล้วครับ
ดูนอกบ้าน
แบงค์แมคโครซิง
บ้าน
แบงค์สวัสดีครับ
ทางการคน100 บาทโอ้
เอาอีกจัก10 เที่ยวกันครับค่อยเลิกนะครับค่อยไปจวดกัน ผมจะเอาเป็นแบบอย่างโอ้ดีครับ MM ไม่ซิ่ง สวัสดีครับ MM วันนี้100 เที่ยวพี่น้องนะเที่ยวละ90คูณเข้าไปครับค่าตัก90เล่นแล้วครับอาจารย์กบเล่นแล้ว อ้าวสุเมธชอบดูเสียชาติคุยอ่ะ โอ้ยคุยไปเรื่อยเปื่อยเด้ นี่เบิ้งเอาเด้อครับพี่น้องเบิ้งเอาเด้อ จกแล้วดิ บ่แข็งปานใดเด้นี่มีดินเหนียวด้วยนะ นี่ลอกนา ใส่เดก้า195ครับ โออารันสวัสดีครับ วันนี้100 เที่ยวพี่น้องเอา100 เที่ยวพอ นะครับ PC 70เที่ยวละ90 บาทเที่ยวละ90 บาทคูณเข้าไปครับ คูณด้วย100 เที่ยว90คูณด้วย100นะครับ ก็พอได้ปนนะพี่น้องนะ พอได้จวดอยู่ <laughs> นะ พอได้จวดนี่นอนบ่หลับเด้ นะครับ โฟ โอ้อ่านว่าอะไรเด้อนี่ FOIO ภาษาอังกฤษนี่ง่ายนิดเดียว ที่เหลือบ่ได้เลยครับพี่น้องเอ้ย แต่ก่อนเรียนเก่งนะภาษาอังกฤษนี่ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยรู้เรื่องครับ โอ้ทศพลนี่จบภาษาจบคณิตศาสตร์มาตัวนี้ ถูกต้องครับถูกต้อง ถูกต้องครับ100คูณด้วย90นะครับ หักค่าใช้จ่ายไป 3,000 ครับ คนขับนี่10 บาทเด้ นะครับ ดั้มละ10 บาท เมื่อวานมันจะไปโคราชพี่น้องนะ ก็ไม่ได้มาจัด 20 ไลท์ซาว Channel สวัสดีครับ ว่างๆมาพอกันเด้อ 20เอ้ย จะอยู่สายใดล่ะ <laughs> นะครับ เอามาทีละ จัดเต็มนะครับ ทศพลหยุดต้นไหน โอ้ยังครับ พุ่นแล้วตะวันตกดินนะตะวันตกดินนะถึงหยุด โอ้อยู่บนวะ อ้าวไอ้ทิศ หยุดแล้วอ่ะ หยุดแล้วบ่ เอารถไถมายัง โอ้ นี่ FC ครับ FC มาวิ่งด้วย195ครับ ดำ อีกกี่เที่ยวเต็ม
เที่ยวหนึ่งก็ตันแล้ว
ไปดันอีก อะไรป๋า
ลุกหมดเลย
ไถเลยบ่ ณัฐวุฒิ ติดต่องานถมที่ครับเอาอยู่ไสล่ะอยู่ไสถมที่อยู่ไสล่ะ อย่าบอกนะไปถมอยู่อันแม่น้ำโขงพอได้เด้ นะ ให้ผมไปถมที่ลำตะคองมาได้เด้พี่น้องนะ ผมจนหัวงอกก็บ่ได้เด้บ่เต็มอ่ะ อันนี้ FC ดำนี่ จัดเต็มครับน้องจัดเต็ม โอ้ยังบ่อยากถอน นะครับ โอ้ขายมักที่85ที โอ้ ขายยังกระดอกกระเดียเด้ โอ้ณัฐวุฒิอยู่กาฬสินธุ์โอ้กาฬสินธุ์เมืองน้ำดำนะพี่น้อง โอ้สบายดีสบายดีสปป.ลาวสบายดีบ่ สบายดีสุภูสุคนบ่ อยู่ดีมีแห้งเด้อ โอ้ยเขาเบอร์พี่ชาติเพิ่นว่า ณัฐวุฒิบ่ โอ้ยเบอร์อายให้ผมให้ทุกคลิปนะเบอร์ ทอม FC แปดริ้วสวัสดีครับ อันนี้ FC มาวิ่งด้วยครับใช้สมองเงิน มาอยู่ด้วยครับ มากินมานอนอยู่นี่แหละ เดือนหนึ่งกลับบ้านครั้งหนึ่งครับ ยังไม่เลิกครับพี่น้องยังไม่เลิกงานครับ อาจารย์กบยังไม่เลิกครับ อ่ะ โอ้ย เขาจวดสปอนเซอร์แล้วไปอะไปดิ ไปด้วย
ย้ายแมคโครไปดิ
ย้ายไปไหน
โต
ขยายอีกนี่ ไปขุดนู่นนะ
โยนจีตะกวด
อ่ะ
จีตะกวด ต้องแก้กันตรงที่เราจะเด็กกันตรงครับ ก็ให้พี่พักผ่อน
วันนี้ได้กี่เที่ยวโอ้100 เที่ยวครับ เดี๋ยวจะเอาไปขุดตอครับ ไอ้มันมี
พี่เอาอะไรเอา100 เที่ยวแล้วพี่เอาอะไรอีก
เอาตออันเดียววะ ตออันเดียว
มันก็ไรมันก็
จนเจ้าของบ้านดิ ขยายอีกนี่จะถมอีกนี่
ไม่แน่เหมือนกัน
เอา จีบเลยจีบเลย
ไม่แน่เหมือนกันเอาขนาดตอนแรก200 200โอ้100 200 300ไปเรื่อย
เดี๋ยวย้ายรถไปขุดตอพี่น้องนะ เดี๋ยวดูครับดูเต็มๆอาจารย์กบ <laughs> โอ้ พี่น้องดูนะ ช็อตเด็ดนะดูช็อตเด็ดนะพี่น้อง ช็อตเด็ดนะ ผมถมที่1000 เที่ยวทีนี้ สุพงศ์สวัสดีครับโอสกล เดี๋ยวจะ ย้ายรถพี่น้องไป ไอ้ที่ถมมันเจอตอครับ เดี๋ยวไปขุดตอออกครับ เดี๋ยวดูช็อตเด็ดนะครับ ย้ายไปเอาตอออกประมาณ ครึ่งชั่วโมงครับ ดูกันสดๆเลยครับ
สดๆนะครับ
เอาเหล็กร้องเลยไกล นี่ครับพนักงาน เฮ้ยวันนี้จะกินอะไรวะ
ทำไมว่ากินอะไรพี่จะเลี้ยงเหรอ
จะกินหญ้าหรือกินใบไม้ หรือจะกินฟาง โอ้ยวันกินปลาหมึกแล้วนี่
ผมบอกว่าไงผมบอกว่าพี่อ่ะ
อ่ะ
ผมบอกว่าช้าที่รถก็ได้
โอ้จัดไปเดี๋ยวจวดพี่น้องนะ นี่ครับจะขึ้นเทรลเลอร์นะ ย้ายพี่น้องย้ายไปขุดตอ ดูนะครับ ดูอาจารย์กบจัดให้ครับ เห็นไหมพี่น้องเห็นไหม สุดยอดครับ ดูนะครับ ย้ายไปขุดตอพี่น้อง จานกบจัดให้ครับ
ลองแล้วลูกพี่ เยอะ
สุดยอดเลยพี่น้องนะ อ้าวไลท์สดภาพไม่ค่อยชัดอีก
สุดยอดครับ
เอ๊ชัดไหมชัดไหม
ฮะ ได้ เกิดเรื่องลุง อ๋อ
จัดไหมพี่น้องจัดไหม เดี๋ยวเอามาลงคืนครับไปตีต่อแป๊บหนึ่ง
ครับลูกพี่
ดูนะครับ อึดมากครับ NPR คันนี้
นี่ขนาดนั้นเลยเราก็ ขนาดนั้นเลยลูกพี่นะผมหนักนะ
โอ้คันนี้แรงสุดๆครับ
แล้วจะพูดทำไมโทยอยู่นะ
รถแรงครับพี่น้อง
ฮะ เดี๋ยวบอกพี่ประกาศตึ๊ก ไปเลยไปนอนเรียนเลย
อะไรป๋า เฮ้ย ให้มึงงอไงล่ะ ฮะ นี่ครับพี่น้อง ดูนะครับ เรียบร้อยครับ
โอเค ผ่านท้ายทางหมด ย้ายครับย้าย
เอ้ยเหล็กออกไอ้ทิศ เอาเหล็กออกเดี๋ยวลืมนี่ครับเหล็กรองนะพี่น้องนะ ไก่เอาเหล็กออก
รู้อยู่
อ๋อ รู้อยู่โอ้โหดครับ ลูกน้องโหดมากพี่น้องนะ
สุราษฎร์ต้องเอาตังค์ไปหมดเลยเนาะ ไกลไกลเอารถไถด้วย
ตออะไรวะตอใหญ่นี่
ต่อใหญ่อยู่พี่
เดี๋ยว
เสียชาติ
ไหนพึ่ง
เพิ่งรู้
<laughs> มีพึ่งไหนวะ นี่ครับพี่น้องนี่ ง่ายไหมครับ เดี๋ยวจะเอาไปเอาตอออกเอาตอเพราะว่าเราถมทับ เอาสะดุด แล้วครับ เน็ตไม่ค่อยดีเดี๋ยวตรงนี้อ่ะโทษทีครับ นี่
ครับรถขนแมคโครครับ
เอา bye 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 เฮ้ยเบาๆนะเว้ย จวดหรือเปล่าจวดไหม
จวดอยู่
จวดดิ
ไปแล้วลูกพี่
ไปแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวไปย้ายไปเอาตอออกก่อน โน่นครับ ไปแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาลุยตรงนี้ต่อครับ เดี๋ยวไปเอาตอไม้ออกจากที่ถมครับเพราะว่าเจ้าของบ้านบอกว่าต้องเอาตอออกเดี๋ยวจะไม่สบายอ่ะ ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย